สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองไขปริศนาคณิตศาสตร์กัน เรื่องสมการหลายขั้นตอนครับ ฟังชื่อแล้วอาจจะดูแบบโห ยากหรือเปล่า แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันก็เหมือนการเล่นเกมต่อจิ๊กซอว์สนุกๆนี่เอง และนี่เลยครับ ปริศนาหลักของเราในวันนี้ สาม คูณกับ x บวก สอง ในวงเล็บ เท่ากับ สิบแปด เอ๊ะจะแก้เจ้านี่ยังไงดี เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้เป้าหมายของเราก่อน เป้าหมายก็คือ การตามหาตัวแปรนั่นเอง คือเป้าหมายหลักของการแก้สมการทุกข้อเลยนะครับ คือการจัดระเบียบให้เจ้าตัวแปร หรือในที่นี้ก็คือ x เนี่ย ให้มันอยู่ตัวคนเดียวโดดๆ ในฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับให้ได้ พอเราทำได้ปุ๊บ เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าค่าที่แท้จริงของมันคืออะไร ทีเนี้ยกฎเหล็กข้อเดียวที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องนึกภาพเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยให้เป็นเหมือนจุดกึ่งกลางของตาชั่งครับ ตาชั่งที่มันเท่ากันเป๊ะๆทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรกับข้างซ้าย เราก็ต้องทำสิ่งเดียวกันเป๊ะๆกับข้างขวาด้วย เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ตาชั่งมันยังสมดุลอยู่เสมอนั่นเองครับ นี่คือหัวใจเลยนะ โอเค เพื่อที่จะไขปริศนานี้ได้เราต้องมีเครื่องมือครับ ซึ่งมันมีหลักการสำคัญอยู่ สี่ ข้อที่จะพาเราไปถึงคำตอบได้ เอาล่ะ มาดูกันทีละข้อเลยนะครับ นี่คือ สี่ ขั้นตอนหลักๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ หนึ่ง. ทำให้มันง่ายซะก่อน ถ้าเห็นวงเล็บเมื่อไหร่ จัดการมันก่อนเลยครับ สอง. รวมร่างพวกเดียวกัน พจน์ไหนที่หน้าตาคล้ายๆ กันอยู่ฝั่งเดียวกันก็จับมันมาบวกลบกันซะ สาม. ย้ายข้างครับ ค่อยๆ ย้ายตัวเลขที่ไม่เกี่ยวกับตัวแปรไปอยู่อีกฝั่งให้หมดเลย และสุดท้าย สี่. ทำให้ตัวแปรอยู่ตัวคนเดียว หรือที่เรียกว่าแยกตัวแปรนั่นเองครับ พอทำได้ปุ๊บก็จะได้คำตอบเลย อ่ะ แล้วไอ้การย้ายข้างในขั้นตอนที่ สาม เมื่อกี้มันทำยังไง หลักการมันง่ายนิดเดียวเลยครับ คือเราต้องทำสิ่งที่ตรงกันข้ามเสมอ ถ้าเดิมมันเป็นบวก พอย้ายข้างไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นลบ ถ้ามันเป็นลบ ย้ายไปก็กลายเป็นบวก คูณก็ย้ายไปเป็นหาร หารก็ย้ายไปเป็นคูณจำง่ายๆ แค่นี้เลยครับทำตรงข้ามเสมอ โอเค ทฤษฎีพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะ มาลองลงมือทำของจริงกันดีกว่าครับ มาดูตัวอย่างแรกกันเลย ตัวอย่างแรกนะครับ สองเอ็กซ์ บวก ห้า เท่ากับ สิบห้า เอ๊ะจะเริ่มยังไงดีนะ จำขั้นตอนได้ไหมครับ เราต้องย้ายตัวเลขที่ไม่เกี่ยวกับ x ไปก่อน ในที่นี้ก็คือบวก ห้า ใช่ไหมครับ เราก็ย้ายมันไปอีกฝั่ง จากบวกก็กลายเป็นลบ ก็คือเอา ห้า ไปลบออกจากทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ สองเอ็กซ์ ส่วนฝั่งขวา สิบห้าลบห้าก็เหลือ สิบ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ สองเอ็กซ์ เท่ากับ สิบ แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรทำให้ x อยู่ตัวคนเดียว ตอนนี้ สอง มันคูณอยู่กับ x เราก็ย้าย สอง ไปหารเลยครับ สิบ หารด้วย สอง ก็ได้ ห้า เรียบร้อยครับคำตอบคือ x เท่ากับ ห้า ง่ายใช่ไหมล่ะ เอาละครับ พอเริ่มคล่องแล้ว มาลองดูโจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง คราวนี้เราจะได้ใช้หลักการข้อแรกที่เราคุยกันไป ก็คือการจัดการกับวงเล็บ หรือที่เรียกว่าการกระจายนั่นเอง กลับมาที่โจทย์ตั้งต้นของเราเลยครับ สาม คูณวงเล็บ x บวก สอง เท่ากับ สิบแปด คราวนี้แหละ เราจะมาไขปริศนานี้กัน เห็นวงเล็บใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรกสุดเลย เราต้องจัดการมันก่อน โดยการกระจายเลข สาม ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเข้าไปคูณทุกตัวในวงเล็บ ก็คือเอา สาม ไปคูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ แล้วก็เอา สาม ไปคูณ สอง ได้ หก พอเราทำเสร็จปุ๊บ สมการก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวก หก เท่ากับ สิบแปด อ่า หน้าตาคุ้นๆเหมือนข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลย ย้ายบวก หก ไปอีกฝั่งเป็นลบ ก็จะเหลือ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสอง แล้วก็ย้าย สาม ที่คูณอยู่ไปหาร สิบสอง หาร สาม ได้ สี่ คำตอบก็คือ x เท่ากับ สี่ นั่นเองครับ มามามาลองฝึกอีกสักข้อนะครับ จะได้คล่องๆเลย สี่ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด เท่ากับ เก้า ลองดูครับ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ เราย้ายลบเจ็ดไปก่อน ย้ายไปอีกฝั่งก็ต้องกลายเป็นบวก เจ็ด ใช่ไหมครับทำให้สมการกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ สิบหก จากนั้นก็ย้าย สี่ ไปหาร สิบหก หาร สี่ ก็ได้ สี่ ครับผมคำตอบคือ x เท่ากับ สี่ เห็นไหมครับว่าพอเราจับหลักได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นสเต็ปเดิมๆเลย และสุดท้ายนะครับ เรามีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยให้การแก้สมการของเราเนี่ยเป๊ะขึ้นเหมือนมือโปรเลย มีอยู่ สี่ ข้อหลักๆ ที่อยากให้จำไว้เลยครับ หนึ่ง คือ คิดเป็นระบบอย่าใจร้อนข้ามขั้นตอนเด็ดขาด สอง เขียนทุกขั้นตอนให้ชัดเจนครับ จะได้ไม่หลงไม่สับสนเอง สาม อันนี้สำคัญมาก พอได้คำตอบแล้ว ลองเอาค่า x ที่ได้เนี่ยกลับไปแทนในโจทย์ตั้งต้นดูครับ ถ้าคำนวณแล้ว สอง ฝั่งมันเท่ากันเป๊ะ แสดงว่าคำตอบเราถูกต้อง และ สี่ ย้ำอีกครั้ง กฎตาชั่งสมดุลครับทำอะไรกับฝั่งหนึ่งต้องทำเหมือนกันกับอีกฝั่งเสมอ มีคนเคยบอกไว้นะครับว่า การแก้สมการก็เหมือนชีวิตนั่นแหละ ถ้าทำผิดขั้นตอนไปนิดเดียว เดี๋ยวคำตอบมันก็เพี้ยน เออจริงนะ พอเราเข้าใจหลักการทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยคำถามก็คือพร้อมจะลุยสมการข้อต่อไปหรือยังครับ ขอให้สนุกกับการไขปริศนาตัวเลขนะครับ